สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชครับ ขายที่ดินโดยแมนณัฐพลครับผม และวันนี้แมนก็จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินที่อำเภอโนนสูงกันนะครับ เป็นที่ดินจัดสรรแบ่งขายอย่างสวยเลยครับผม ตอนนี้นะครับแมนก็ได้เริ่มจากถนนมิตรภาพสาย 2 ครับผม ตรงบริเวณสี่แยกปราสาทหินพนมวันนะครับ จากจุดนี้จะไปถึงที่ดินก็ประมาณ 8-9 กิโลเมตรครับผม ระยะทางการเดินทางนะครับ ตรงบริเวณนี้เราก็จะเดินตามถนนมิตรภาพสาย 2 ไปเลยครับผมแล้วเราจะไปยูเทิร์นอยู่ด้านหน้านะครับกับรถมาทางอำเภอเมืองคืนครับผมที่ดินเราจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ บรรยากาศสองข้างทางครับผมก็จะมีร้านค้ามากมายหรือว่าโรงงานต่างๆนะครับ ทางนี้จะไปขอนแก่นได้นะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็เหมาะไว้สำหรับสร้างบ้านครับผมทางเข้าออกนะครับ ก็สะดวกสบายครับผมเหมาะสมที่จะสร้างบ้านอยู่อาศัยมากครับ เป็นบ้านนอกตัวอำเภอเมืองโคราชนะครับ จะอยู่อำเภอโนนสูงครับ เป็นอำเภอที่ต่อกับอำเภอเมืองทางขอนแก่นนะครับผม การสัญจรของถนนมิตรภาพสาย 2 นะครับ ก็จะมีรถนะครับที่สัญจรไปมา เต็มไปหมดเลยนะครับ การจราจรก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ถ้าช่วงเทศกาลนะครับ สงกรานต์ปีใหม่การจราจรจะแน่นมากเลยครับสำหรับเส้นนี้ ที่ดินก็จะอยู่ห่างถนนมิตรภาพเส้นนี้ก็ประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับผม อีกสักครู่นะครับ เราก็จะไปถึงทางเลี้ยวแล้วนะครับ เราจะยูเทิร์นกลับมาครับ เพื่อไปที่ดินแปลงนี้ บริเวณนี้ก็จะเป็นปั๊ม LPG นะครับผมเป็นปั๊มปตท.ครับ มีเซเว่นครับ แล้วก็อเมซอนครับ แล้วเราก็มาถึงยูเทิร์นแล้วนะครับผมเราก็จะมายูเทิร์นตรงนี้นะครับ เราจะไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ที่ดินเราก็จะอยู่อีกฝั่งนะครับ ขาเข้าตัวเมืองนครราชสีมานะครับ รับชมรับฟังแมนกันเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวแมนก็จะอธิบายการเดินทางตามแต่ละเส้นทางนะครับ เดินทางบนถนนเส้นหลักนะครับ แมนก็อธิบายตามถนนเส้นหลักนะครับ ทางเลี้ยวของเราก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายก่อนที่จะถึงปั๊ม บางจากนะครับผม ทางเข้านี้จะเป็นหมู่บ้านทองหลางนะครับ เราจะลงจากถนนสี่เลนเส้นหลักของเรานะครับ มิตรภาพของเราเพียงแค่1 กิโลเมตรครับ เดินทางตามถนนลาดยางชนบทครับผม สองข้างทางก็จะเป็นบ้านคนนะครับ บ้านเรือนหรือว่าหมู่บ้านนะครับผมด้านหน้านะครับ หรือว่าตรงไปตลอดเลยก็จะเป็นหมู่บ้านครับผม เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะมีบ้านเยอะนะครับ บ้านเรือนเยอะอยู่ครับผม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายลงบนถนนคอนกรีตเส้นนี้เลยครับผมเลี้ยวแค่นี้ด้านหน้าของเราก็จะถึงที่ดินแปลงนี้แล้วครับ ที่ดินเราก็จะลงจากถนนคอนกรีตเส้นนี้ประมาณ 200 เมตรเท่านั้นครับผมที่ดินของเราก็จะอยู่บนถนนลูกรังนะครับผม อยู่ตรงหน้าของเรานี่เองนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงหน้าที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะครับ ที่อยู่ใกล้ที่ดินของเราครับ ใกล้บ้านเพื่อนบ้านถึง3หลังครับ มีมิเตอร์ไฟนะครับผมอยู่3หม้อครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ดินของเรานะครับ ตอนนี้ที่ดินก็จะมีหญ้าขึ้นนะครับ อยู่นิดหน่อยครับผมทำให้ไม่ได้สามารถที่จะเดินเข้าไปดูแปลงที่1แปลงที่2แปลงที่3ได้นะครับ แมนก็จะพาเดินดูโดยรวมนะครับ อยู่ด้านหน้าที่ดินครับผม ตอนนี้เจ้าของที่เขายังไม่ได้เกรดเกลี่ยนะครับ เพราะว่าถ้าเกรดเกลี่ยตอนนี้แล้วฝนตกซะอีกนะครับ หมายถึงว่าฝนตกชุกชุมนะครับ ผมป่าก็จะขึ้นอีกนะครับ บ้านแมนเขาจะเรียกว่าฝนตกซะนะครับผมเจ้าของที่ต้องรอให้พ้นหน้าฝนไปก่อนนะครับ ก็จะมาเกรดที่ดินให้ครับ หรือว่าถ้ามีท่านใดนะครับผมที่มาซื้อที่ดินอยากให้เกรดให้เราก็จะเกรดให้เลยครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ แมนจะมีภาพบรรยากาศมุมสูงให้ชมนะครับ ก็จะมีเนื้อที่ให้ชมนะครับ ว่ามีทั้งหมด9แปลงนะครับ ว่ามีส่วนไหนเป็นแปลงกี่ร้อยตารางวานะครับ ผมเนื้อที่เท่าไหร่กันนะครับ แมนก็จะอธิบายตรงนี้เลยครับ แมนก็จะขายที่ดินจัดสรรนะครับ ใกล้ถนนมิตรภาพสาย 2 ครับ เพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ที่ดินเป็นโฉนดทุกแปลงเลยครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จครับ สามารถโอนได้ทุกแปลงครับ พร้อมโอนทุกแปลงเลยครับผม เดี๋ยวแมนจะขึ้นรูปให้ชมนะครับ แล้วแมนก็จะอธิบายที่ดินทั้ง 9 แปลงนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่แปลงที่1นะครับ สีฟ้าครับซ้ายมือนะครับผม แปลงที่ 1 2 3 แล้วก็แปลงที่ 4 5 6 นะครับ เนื้อที่ 200 ตารางวาครับ ทั้ง 6 แปลงนะครับ ส่วนแปลงที่ 7 และแปลงที่ 8 สีเทากับสีม่วงนะครับ เนื้อที่ 100 ตารางวาครับ 2 แปลง ส่วนแปลงที่ 9 แปลงสุดท้าย เนื้อที่ 382 ตารางวาครับผม เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 270,000 บาท ต่อ 100 ตารางวานะครับ ก็คือว่านะครับผมแปลง 100 ตารางวาจะมี 2 แปลงนะครับ เป็นแปลงที่ 7 กับแปลงที่ 8 ครับ ตรงนั้นแปลงนั้นก็จะขายอยู่ที่ 270,000 บาทต่อแปลงครับ ส่วนแปลง 200 ตารางวานะครับ ก็จะมี 6 แปลงครับผมจะขายอยู่ที่ 540,000 บาทต่อแปลงครับ ส่วนแปลงที่ 382 ตารางวานะครับ จะมี 1 แปลงครับผม อันนี้ก็จะขายอยู่ที่ 1,031,400 บาทนะครับ ต่อแปลงครับผม แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงใหญ่นะครับ ก็อย่างที่แมนได้บอกท่านผู้ชมเลยครับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะสำหรับทางบ้านครับผมปัจจุบันก็จะเป็นที่เนินนะครับ เป็นที่เนินสูงครับผมเนินสูงจากข้างหลัง slope ลงมาด้านหน้านะครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นที่ไร่มันสำปะหลังนะครับ แต่ตอนนี้เจ้าของที่เดือดร้อนครับผมไม่มีทุนนะครับที่จะทำไร่มันต่อไปครับ จึงได้แบ่งโฉนดนะครับ จัดสรรที่ดินเพื่อจะขายครับผมเพื่อได้นำเงินมาใช้นะครับ หรือว่าทำธุระส่วนตัวของเจ้าของที่นะครับ เพราะว่าเขาต้องมีรายจ่ายนะครับ ผมในช่วงนี้ในยุคนี้นะครับผมที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะสร้างบ้านอยู่อาศัยนะครับ ใกล้ถนนเส้นหลักด้วย แล้วก็ห่างจากตัวอำเภอเมืองโคราชของเราแค่นิดเดียวเองครับผม ด้านหน้าที่ดินก็จะมีน้ำมีไฟพร้อมนะครับ ห่างถนนคอนกรีตเพียงแค่ 200 เมตรครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้ชุมชนใกล้หมู่บ้านครับ ใกล้ถนนมิตรภาพสาย 2 1 กิโลเมตร ใกล้ปั๊มน้ำมันบางจาก ในปั๊มน้ำมันบางจากก็จะมีมินิบิ๊กซีนะครับ ก็จะขายของเบ็ดเตล็ดต่างๆครับ เพียง 1 กิโลเมตร ใกล้บริษัท JMT จำกัดครับ 1 กิโลเมตร ใกล้ตลาดนัดบ้านทองหลางครับ 1 กิโลเมตร ตรงนี้ก็จะเป็นด้านบนนะครับ บรรยากาศด้านบนของที่ดินแปลงนี้ครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อที่ดินแปลงนี้ให้ผู้ชมนะครับ ได้ดูที่ดินแปลงนี้อย่างเพลิดเพลินจากภาพมุมสูงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างสี่แยกจอหอครับผม 16 กิโลเมตร ห่างเซ็นทรัลโคราช 20 กิโลเมตร ห่างโรงพยาบาลเซนต์เมรี่ 22 กิโลเมตรครับ ห่างเทอร์มินอล 21 โคราช 23 กิโลเมตร หรือว่าจะห่างกรุงเทพมหานครนะครับ 268 กิโลเมตรครับ การเดินทางก็มาจากถนนมิตรภาพสาย 2 ทางสระบุรีจนมาถึง ถนนมิตรภาพหน้าที่ดินของเราก็ยูเทิร์นเข้าบ้านตะโนดที่ดินของเราเลยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นภาพนะครับผมบรรยากาศที่ดินครับผมด้านบนนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ที่ดินจะตั้งอยู่ที่ตำบลตะโนดอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาครับเลี้ยวลงจากถนนเส้นหลักแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับผมการเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ก็ง่ายสะดวกสบายครับ เป็นบ้านสวนได้สวยนะครับ ตามที่ท่านหรือว่าทุกคนต้องการเลยนะครับผม และสำหรับคลิปนี้แมนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้แมนคงต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาวโคราช สวัสดีครับ